ขอบคุณมากนะคะที่ส่งกำลังใจให้แอนมาเสมอนะคะ แอนทำดีที่สุดในเวลานั้นแล้ว ก็ joy มากค่ะ joy มากค่ะเมื่อวาน คือ ถึงจุดที่แบบที่เราฝันแล้วเนาะที่เราจะได้มายืนบนเวทีด้วยสายสะพายของประเทศไทย แล้วเมื่อวานทำเพื่อคนไทย
เชื่อว่าหลายคนยังคง move on ไม่ได้นะครับสำหรับการประกวดเวที Miss Universe ครับที่แอนโทเนียตัวแทนสาวไทยของเรานะครับเข้ารอบไปได้ลึกมากอีกนิดเดียวแล้วเชียวครับแต่ก็ได้รองอันดับหนึ่งมาครองนะครับผู้ชมครับท่ามกลางดราม่าท่ามกลางที่ไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องยินดีกับทางนิการากัวนะครับเพราะว่าเขาเองก็ถือว่ามีความสามารถต้องเคารพการตัดสินใจของทางคณะกรรมการนะครับล่าสุดครับแอนโทเนียไลฟ์สดนะครับหลังจากที่ตื่นนอนขึ้นมานะครับวันแรกนะครับหลังจากที่รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe เนี่ยครับโดยมีการบอกนะครับว่าไม่ต้องไปคิดถึงผลของเมื่อวานรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากต่อการเติบโตของตัวเองในการเดินทางครั้งนี้ และการสนับสนุนที่ได้รับจากแฟนๆทุกคนการมีส่วนร่วมถือเป็นประสบการณ์ในการเติบโตและการเรียนรู้ที่ไม่ธรรมดา ยินดีอย่างยิ่งกับ Miss Universe คนใหม่อย่าลืมติดตามการเดินทางของเธอไปสู่จักรวาลสนับสนุนเธอและส่งความรักให้กับเธอเธอเป็นคนน่ารักมากๆและสมควรได้รับตำแหน่งแล้วฉันขอแสดงความยินดีกับเธอและหวังว่าเราทุกคนจะติดตามการเดินทางของผู้แข่งขันทุกคนนี่นะครับแอนโทเนียยังบอกครับว่าวันนี้เช้านี้ฉันมีความสุขมากเพราะได้นอนหลับบนเตียงที่สบายมากในอินเตอร์คอนติเนนตัล เอลซัลวาดอร์ดูแลพวกเราดีและบริการดีมากๆด้วยเช่นกันอากาศที่นี่ก็น่าอัศจรรย์มากร้อนและแดดจัดพอมองออกไปนอกหน้าต่างฉันเห็นต้นปาล์มย้อนคิดถึงตอนไปทะเลทำให้มีความสุขยิ่งขึ้นนี่ ครับเขาบอกว่าเช้านี้เนี่ยเศร้าตอนตีสี่วันนี้เนี่ยเพื่อนร่วมห้องของฉันเดินทางกลับสปป.ลาวตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมิสลาวเป็นผู้ให้การ support ที่ดีและเป็นคนน่ารักมากๆเธอเป็นคนตลกและห่วงใยคนอื่น เธอช่วยฉันมากมายช่วยใส่คอนแทคบางครั้งเธอก็ช่วยฉันทำผมเราต่างอยู่ตรงนั้นและช่วย support กันและกันเธอมากอดฉันบนเวทีเมื่อวานหลังฉันได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง เธอเป็นคนใจดีและน่ารักมากรองชนะเลิศอันดับหนึ่งบนเวที Miss Universe คนล่าสุดกล่าวก็คือตัวของคุณแอนโทเนียครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ส่งกำลังใจให้แอนมาเสมอนะคะ แอนทำดีที่สุดในเวลานั้นแล้ว ก็ joy มากค่ะ joy มากค่ะเมื่อวาน คือ ถึงจุดที่แบบที่เราฝันแล้วเนาะที่เราจะได้มายืนบนเวทีด้วยสายสะพายของประเทศไทย แล้วเมื่อวานทำเพื่อคนไทยจริงๆแล้วก็ ไม่ไม่ได้ถึงจุดที่ทุกคนคาดหวังแต่ว่า แอนเชื่อว่าทุกคน เอ่อส่งกำลังใจแล้วก็ภูมิใจในในในทุกอย่างที่แอนได้ ได้ทำจนถึงวันนี้นะคะ